หมดแถว ตรง ผม พันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ นำกำลังตำรวจสภ.พระลานจำนวนสิบห้านายมารอรับการตรวจครับผม
เป็นไง เรื่องเหตุการณ์ปล้นโรงพักเมื่อคืนนี้ คืบหน้าไปถึงไหนละ
เอ่อครับ
เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตามจับตัวคนร้ายอยู่ครับ
แล้วมีตำรวจคนไหนไหม ที่เกเร
ผมกำลังกวดขันผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน ให้อยู่ในระเบียบครับ
ท่านผู้การครับ ทานข้าวมายังครับ
แล้ว มีอะไรให้กินนะวันนี้
ข้าวราดแกงครับ
ฮะ
ท่านสารวัตรใหญ่จัดไว้รับรองท่านแล้วครับ
ข้าวราดแกงเนี่ยนะ
ครับ
อาหารหลักเป็นข้าวราดแกง ส่วนกาแฟและน้ำเตรียมรับรองท่านไว้ด้านในครับ
แล้วมีให้กินแค่นี้นะ
แค่นี้เราก็ต้องเจียดงบจากเงินที่ประชาชนบริจาคมาแล้วครับท่าน
แต่ได้ข่าวว่าท้องที่พระลานเนี่ย ประชาชนบริจาคช่วยงานตำรวจกันไม่ใช่น้อยเลยไม่ใช่เหรอ
แต่เราต้องกันเงินไว้เป็นค่าน้ำมันรถสายตรวจ ค่ารักษาพยาบาลตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ และสวัสดิการอื่นๆที่ไม่มีงบประมาณพอครับ
ใครจะกินก็กิน แต่ผมไม่กิน
ทั้งหมด เลิกแถว